แกนตัวนี้นะครับจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับสำหรับถอดหน้าและถอดหลังนะครับถ้าเกิดว่าล้อแม็กที่ถอดหลังนะครับพวก9นิ้วครึ่งเนี่ยครับ10นิ้วครึ่งอย่างเงี้ยนะครับถอดหลังนะครับจะเอาหน้าแม็กลงใช่ไหมครับก็เลื่อนแกนลงมาแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถอดเป็นกระทะเหล็กนะครับถอดฝังหน้าแม็กเอาง่ายๆเลยนะครับเราก็ต้องยกขึ้นครับโดยที่เราถอนน็อตตัวนี้ครับออกครับจะเลื่อนขึ้นได้แต่ทั้ง2ตัวเลยนะครับก็จะมี2รูครับซ้ายขวานะครับก็คือถอดหน้าและถอดหลังถ้าแบบนี้นะครับถอดหน้านะครับเพราะว่าเวลาเอาหน้าลงนะครับโถงล่างจะอยู่ฝั่งนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าถอดหลังเนี่ยไอ้โถงด้านหลังนะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับพออยู่ด้านบนเสร็จปุ๊บแขนมันเข้าไม่ได้นะครับก็ต้องสไลด์ลงมา เราจะมาใส่แกนตัวนี้นะครับใส่ลงไปนะครับ ปึ๊บนะครับหมุนนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะกดยางก่อนนะครับ จะทาครีมทาขอบยางครับ จากนั้นก็งัดเข้ามาครับแล้วก็ตั้งปากก็เรียบร้อย ตัวงัดออโต้เองเนี่ยเขาจะมีคันโยกให้นะครับขึ้นลงนะครับแล้วก็กดลงมาครับตัวตะขอเขาจะลงมานี่นะครับเดี๋ยวผมจะกดลงให้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่เข้านะครับก็งัดถอยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะไหลเข้าไปเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับถอยนะครับ นี้เราก็ใช้ฝั่งตรงข้ามกดยางนะครับ แบบนี้นะครับเพราะเวลางัดต้องให้ยางตัวนี้มันเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับกดขึ้นครับ เรียบร้อยครับกดนี้ขึ้น เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะมีพลาสติกแท่งแบบนี้นะครับสอดขัดได้เลย สอดขัดแบบนี้นะครับแล้วก็เหยียบหมุนครับ เห็นไหมฮะ นำตะขอลงครับ นำแกนลงครับ สไลด์มันเข้ามา ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยประคองยางนะครับแล้วก็กดขึ้น แล้วก็ ล้วงขึ้นมาเป็นตัวยกยางนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับตัวนี้ขัดอีกหน่อยนึงครับก็หมุน นะฮะ เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือถอดยางเรียบร้อยแล้ว วิธีการใส่ยางนะครับเหมือนกับทุกขั้นตอนนะครับอันดับแรกก็ทาครีมทาขอบยางก่อนนะครับ แล้วก็เอากระดกเข้ามาครับ แล้วก็เหยียบหมุน จากนั้นก็เดี๋ยวทาครีมข้างบนก่อนครับ ด้านหลังขึ้นนะครับด้านหน้าลงแบบนี้นะครับดึงตัวนี้เข้ามาครับ จากนั้นด้านหน้าลงแล้วด้านหลังยกขึ้นแล้วกดแล้วนะครับเราก็ทำการหมุนได้เลยครับ สังเกตว่าตัวยางเองจะต้องเข้าไปในร่องนะครับอย่าให้มันขึ้นบ่านะครับค่อยๆนะครับให้ยางข้างหลังเนี่ยมันเซ็ตตัวนะครับไม่ต้องรีบนะครับพอยางมันขี่แล้วนะครับก็ปลดมันขึ้นมาครับให้เหลือตัวลูกกลิ้งตัวเดียวเพื่อไม่ให้แก้มยางมันบวมนะครับ ก็ปลดนะครับถอยหลังนะครับไปข้างหลังครับ ปลดนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็บิดมานิดนึงนะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นนี่ฮะแล้วก็นำตัวถาดมันขึ้นมาครับ